เงาป่าศึกระหว่างเสือดำและอินทรีหงอน 1. ป่าดิบแห่งความเงียบงัน ในห้วงลึกของป่าดิบเขตร้อนที่แสงแดดแทบไม่ส่องถึง เงาและแสงเล่นซ่อนแสดงกันไม่รู้จบ นี่คือโลกแห่งการเอาตัวรอดที่ทุกช่วงเวลาอาจเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อนักล่าและผู้ถูกล่าเผชิญหน้ากันไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ 2. เสือดำนักล่าเงียบงัน เสือดำหรือเสือโคร่งเมลานิติกผู้ล่าที่เงียบงันที่สุดในป่าแห่งนี้ น้ำหนัก 30-90 กิโลกรัมกล้ามเนื้อแกร่งกล้าใต้ขนสีดำสนิท ทำให้เขาเป็นหนึ่งกับเงาไม้กรงเล็บยาว 7-10 เซนติเมตร แหลมคมเหมือนมีดโกน และที่สำคัญเขาปีนป่ายได้เก่งเหมือนแมวยักษ์ วันนี้เขาได้กลิ่นของอาหารบนต้นไม้สูง 3. อินทรีหงอนผู้ปกป้องจากฟ้า บนยอดไผ่ยักษ์สูง 25-30 เมตร แม่อินทรีหงอนกำลังเลี้ยงลูกอ่อน2ตัว ปีกกางกว้าง 1.2-2 เมตร เป็นนักบินผู้เชี่ยวชาญ จะงอยปากแหลมคมเหมือนเหล็กงามกรงเล็บแข็งแกร่งกว่าเหล็กสามารถฉีกขาดได้ทุกสิ่ง เธอใช้เวลา 3 เดือนในการสร้างรังและอีก 35 วันในการฟักไข่ ตอนนี้ลูกอายุเพียง 6 สัปดาห์ยังบินไม่ได้ 4. การเผชิญหน้าเมื่อโลกสองโลกชนกัน เสือดำใช้กรงเล็บเกาะเปลือกไผ่ ค่อยๆไต่สูงขึ้น 15 เมตร 20 เมตร ลูกอินทรีส่งสัญญาณเตือนภัย เสียงร้องแหลมดังกึ่งป่าแม่อินทรีรู้ทันทีนี่ไม่ใช่ศัตรูธรรมดาแต่เป็นนักล่าที่อันตรายที่สุดในป่า การต่อสู้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กำลังจะเริ่มขึ้น 5. ศึกแห่งการเอาตัวรอด การต่อสู้เพื่อชีวิตเริ่มต้นขึ้นกลางเวหา เสียงปีกอันทรงพลังของอินทรีกระพืออย่างบ้าคลั่ง กรงเล็บที่เคยใช้ล่าเหยื่อจากฟากฟ้า บัดนี้กลายเป็นอาวุธป้องกันชีวิต มันจิกตีและข่วนเข้าใส่เสือดำอย่างไม่ยั้ง เสือดำผู้ไม่เคยยอมแพ้พยายามใช้กรงเล็บตอบโต้ แต่การต่อสู้บนกิ่งไม้ที่แคบทำให้มันเสียเปรียบ 6. ผลลัพธ์เมื่อธรรมชาติตัดสิน ในที่สุดเสือดำก็พลาดท่าการจู่โจมครั้งสุดท้ายของอินทรีทำให้มันเสียหลักร่างที่เคยคล่องแคล่วบัดนี้ร่วงหล่นจากความสูง ผ่านกิ่งไม้และใบไม้ที่เกี่ยวรั้ง แม่อินทรีปีกซ้ายบาดเจ็บบินได้ไม่คล่อง แต่ลูกทั้งสองยังปลอดภัยนี่คือกฎของธรรมชาติ ไม่มีผู้ชนะที่สมบูรณ์แบบ
ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตามและรับชมคลิป ขอบคุณครับ